สุดปัง นักร้องหนุ่มดังอวดโฉมรถหรูป้ายแดงที่มีไม่กี่คันในไทย อีกหนึ่งนักร้องหนุ่มชื่อดังมากความสามารถอย่างเก่งทัชยะประทุมวรรณหรือเก่งเดอะวอยซ์ เป็นที่รู้จักจากการประกวดรายการ The Voice Thailand เสียงจริงตัวจริงปีที่ 1 เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเขาผ่านจอแก้ว ทัวร์คอนเสิร์ตแทบไม่ได้พัก ด้วยความขยันของเขาล่าสุดหนุ่มเก่งควักเงินออกรถหรูป้ายแดงได้แล้วค่ะ โดยโพสต์อินสตาแกรมเก่งทัชยะ เผยป้ายทะเบียนเลขสวยพร้อมบอกว่าราชรถมาเกยเช้านี้ยินดีต้อนรับลูกชายคนใหม่สู่บ้านไว้ลาย ถือเป็นของขวัญปีใหม่และของขวัญวันเกิดวันที่ 10 มกราคมที่ใหญ่ที่สุดในคราวเดียวกัน ก่อนหน้านี้อาจารย์เชียงทักว่าเก่งปีนี้จะได้รถนะ ผมก็ยังเออเออออครับอาจารย์ เพราะสถานการณ์ที่ผ่านมาคิดว่ายังฉุกละหุกอยู่แต่ที่ไหนได้แค่ครึ่งปีหลังงานมาแบบเน้นๆ สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจริงๆ แต่จะบอกว่าออกรถนี้ไม่ได้เพื่ออวดโก้ แต่เพื่อให้น้องมาช่วยทำงานให้สะดวกสบายขึ้น ไปข้างหน้าไปด้วยกัน ยิ่งทำงานหนักมากเท่าไหร่ ยิ่งชื่นใจเมื่อมันสำเร็จที่สำคัญภูมิใจมากเขาบอกว่าน้องพรีเมียมรอนานมากในไทยยังออกมาไม่กี่คัน หนึ่งในนั้นอยู่ที่นี่ไว้ลายสู้ตายสู้สู้